สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนู ปูกระตอยดองน้ำปลาค่ะ วันนี้ก็พอดองเสร็จเรียบร้อย จะเอาไปรับประทาน ทำเป็นส้มตำ ทำเป็นยำ และส่วนวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการดองที่ง่ายๆเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือปูกระตอยค่ะ ปูกระตอยแอดมินก็ได้มาจากตลาดนะ ก็เป็นร้านขายอาหารทะเลนี่แหละค่ะ เขาก็มีปูกระตอยมาขาย แอดมินก็เลยซื้อไว้ ปูกระตอยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ คล้ายๆปูม้า แต่ว่าเขาจะเป็นปูที่มีขนาดเล็กแล้วนะคะ ก็คือโตเต็มวัยแล้ว มีไข่แล้วนะ ปูกระตอยก็นำไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว ใครจะล้างน้ำเปล่าก็ได้ หรือว่าล้างด้วยโซดาก็ได้ค่ะ มาดูวัตถุดิบในการดอง แอดมินใช้เป็นน้ำปลา แล้วก็ใช้เป็นน้ำเปล่านะ ก็มาในปริมาณที่เท่ากัน จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียม ใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่สองหัว ปอกเปลือกแล้วก็นำไปตำเป็นบุบๆไว้ หรือว่าทุบก็ได้ค่ะ ต่อไปก็คือน้ำตาลทราย ใช้เป็นน้ำตาลทรายอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็คือจะไม่หวานมากนะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมหม้อ เทน้ำปลาลงไป แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็นำไปตั้งแก๊สค่ะ เราจะตั้งแก๊สไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากัน แล้วก็ให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอเดือดแล้วแอดมินก็จะทิ้งให้เขาเย็น ตัดภาพมาที่เย็นแล้วแอดมินก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ น้ำตาลทรายใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าแอดมินไม่ชอบความหวานนะคะ จะไม่หวานมาก ใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มไปอีกได้นะคะ ในส่วนของน้ำตาล ขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินเทน้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติหนึ่งวัน พอหนึ่งวันแล้วน้ำปลาเข้าซึมไปที่ปูแล้ว ต่อจากนั้นก็จะนำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานๆเลย เมื่อต้องการรับประทานก็เอาออกมารับประทานได้เลย แต่ต้องแช่ตู้เย็นไว้นะคะ บางสูตรก็จะใช้น้ำปลาอย่างเดียวไม่มีน้ำเปล่า แต่น้ำปลาของแอดมินมันเค็มจนเกินไป แล้วก็ไม่ชอบเค็มมากค่ะ ก็เลยมีอัตราส่วนน้ำครึ่งหนึ่งน้ำปลาครึ่งหนึ่งค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำปูกระตอยดองน้ำปลาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ